อ้าว เซอร์คันนี้เราก็ได้รื้อออกหมดนะครับ เอาโครงมาแต่งนิดหน่อย ตอนนี้กำลังเจาะรูระบายน้ำนะครับ ปัญหาของรถพวกนี้ก็คือ เวลาเราใช้ไปนานๆนะฮะ รูตรงนี้จะตันนะครับทำให้น้ำขังอยู่ในเฟรม แล้วเฟรมตรงนี้ชอบผุนะครับ ถ้า เอฟ ซี สังเกตนะฮะตระกูล เค อาร์ รถพวกนี้ผุมากนะครับ ตรงชายข้างล่างเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เพราะน้ำมันขังข้างในนั่นเองนะครับ เราต้องมาเจาะไล่ระบายน้ำให้ดีนะฮะรถพวกนี้ถ้าได้ทำต้องทำให้ดีเลย ครับ เนี่ยครับขนาดคันนี้นะครับ มีรูนิดหน่อยนะครับ ข้างในก็ สนิมครับ แต่มันไม่มากเท่าไหร่ ดีอยู่นะครับที่ยังไม่ผุส่วนใหญ่ก็จะผุกันนะครับ ส่วนถ้าจะทำรถซิ่งก็คือต้องตัดขาไอ้ตัวยึดขาไอ้ขาตั้งคู่นะครับ ออก ฝั่งเดียวเนาะตัดออกตัวเดียว ครับ ถ้าจะดีก็ตัดสองเลยนะครับ นะ ตัดสองเลยเนี่ยมันจะมีตัวเหล็กเนี่ยคู่กัน แล้วก็ตัดออกเพื่อจะใส่ท่อสูตรนะครับ ถ้าไม่ตัดมันใส่ไม่ได้นะ เอฟ ซี นะครับ อันนี้คือโปรเจกต์เซอร์ปิโก้ฮะ นี่ ช่างก็จัดให้ทำหลายวันแล้ว <laughs> เออโครงการยาวๆโครงการนี้ จากนั้นแล้วแต่งโครงให้เสร็จเดี๋ยวจะส่งทำสีนั่นเองครับ หลังจากที่เราทำการ ตัดตัดเจียๆนะครับ ได้ดังใจแล้วเราก็ลอกสีออกแล้วเราจะทำสีโครงใหม่ครับ ใช้น้ำยาลอกสีบอสนี่เพนนะครับรีมูเวอร์นะครับกระป๋องสีน้ำเงินหนัก อืมขัดเลย โอ้ออกง่ายดังใจเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาใช้กระดาษทรายขุดขัดขุดโอ้ย
เป็นไปที่แรกก็บ่บอก โอ้ยระดับนี้แล้วเนาะ
<laughs> ไม่ต้องบอกกันแล้ว
เรียนรู้กันแล้วเนาะ
นี่ครับ ทาแล้วก็ขัดออก ไซส์เลยครับ
เฮ็ดยากยังเราเลยเลย
ครับแป๊บเดียวครับก็เริ่มขาวแล้ว ใครที่จะทำเองก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำยาเคมีนั้นค่อนข้างรุนแรงนะทำปฏิกิริยากับผิวหนังเราค่อนข้างรุนแรงนะครับทำให้แสบร้อนได้นะครับ ควรจะมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ
มันคือบ่ใส่วะ
อันตรายมากนะครับ ค่อนข้างอันตราย เนื้อที่เห็นขาวๆนั้นเป็นเนื้อโลหะเนาะ
เล็กเล็กตรงนั้น
อืม เนื้อเหล็กเลยล้วนๆนะครับ อืม
You wanna know?
เนื้อโลหะนั่นแหละเนื้อเหล็กเนื้อเหล็ก
Thinking about you.
เอาครับ หลังจากที่ชุดคลัตช์เรามันมีปัญหานะครับ
จัดใหม่แม่งเลย
สามมันตรงมันแตกไปก็ ก็ได้สั่งมาแล้วครับ second hand ครับมือสองครับ
ว่าสิเบิกไม่บ่ไหว
ก็คือได้ชามตัวใหม่เป็นลูกปืน แล้วก็ตัวนี้เซตหนึ่งเลยได้แผ่นด้วยได้แผ่นเหล็กด้วยแผ่นคลัตช์ด้วย ได้เฟืองครบด้วย แล้วก็ได้ balancer ด้วย second hand นะครับ
ราคาก็เอาการอยู่นะ แน่นดีวะ
ดีปะ
ดีเลย
ดีอยู่ อาบอกตรงๆเลยครับเป็นของรถตำรวจวิกเตอร์ครับ แต่ต้องคัดดีๆหน่อยนะ เอฟ ซี ครับ ประหยัดงบครับช่วงนี้นะโอ้ดีเลยครับ ชุดชามชุดนี้ก็ยังแน่นอยู่นะยางเยิงก็ยังดีอยู่นะครับนี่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 มันยังแน่นอยู่ถ้ามันกึกกักกึกกักกึกกัก
ยังไม่ย่ำ ย่ำ
ครับ ชุดเดิมยังไม่ย้ำยังไม่ผ่านการย้ำมาเฮ้ยดีนะเนี่ยเดี๋ยวลองใส่แล้ววิ่งดู
โอ้อีกนาน
อืมดีไม่ดีแผ่นไม่ได้เปลี่ยน
อืมแผ่นคาร์ดเรามีแล้ว
อ๋อมีแล้วเนาะเอาแผ่นแผ่นต้องเปลี่ยนนะครับ แต่แผ่นเหล็กต้องเช็คดู
แต่แผ่นเหล็กแผ่นเหล็กต้องหาเราต้องหาหลังร้านหนาทีนี้
ครับนะโอเค เราเช็คดูแผ่นคลัตช์อีกทีว่ามันสึกมากหรือเปล่า โอเคเอาเก็บของ
ดีเรามาทำสีกัน
เราลอกสีหมดเลยครับ ลอกแล้วก็ขัดนะครับก็คือโครงยังไม่มีสีดำเลยนะครับ นี่ทุกซอก ตรงนี้ก็ไม่มี ขาวหมดเลยนะครับ ยิ่งกว่ายิงทรายตอนนี้จะพ่นตอนนี้จะพ่นสีรองพื้นนะครับ นะลองไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะสนิมนะขัดแล้ว เครื่องสนิมมาแล้วนะโลหะก็ทำปฏิกิริยาได้ไวๆนะครับกับน้ำและอากาศ ขัดประมาณเที่ยงเที่ยงนี่ครับตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะสนิมแล้ว ต้องรีบลงสีรองพื้นนะตอนนี้อุณหภูมิร้อนมากนะครับสีน่าจะดูดดีติดดีกับชิ้นงานว่าแล้วก็พ่นเลย สีโครงเราก็ทำเรียบร้อยนะครับตอนนี้รอให้แห้งสนิทก่อนมาในแนวสีสะอาดนะครับ โอเค ดูเรียบๆดีฮะ